สวยด้วยอะแก
หน้าเป็นใหญ่เท่าหน้าเลย แน่นี่คือที่พักของเรานะคะ สิริรีเจนต์โฮเทล
ตื่น
อันนี้
เออ เร็ว ละเมอเปล่าเนี่ย
มีแค่2เครื่องในประเทศไทยด้วย แล้วก็อะไรมี 16 บาร์เหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาเที่ยวที่นครพนม กินนอนเที่ยวที่เดียวจบเลยนะคะ วันนี้จะพาไปกิน จะพาไปนอน แล้วก็พาไปเที่ยวด้วย ไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีไฮไลท์นะ วันนี้เรามีเพื่อนรับเชิญมาด้วยนะคะ เพื่อนร่วมเส้นทางเขาก็คือมาดามไก่นั่นเองนะครับ เย้ เดี๋ยวใส่ซาวตบมือให้นะ <laughs> แล้วก็ มีฉายาด้วย ฉายาก็คือ 90 องศา <laughs> เดี๋ยว 90 องศายังไง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึง 90 องศานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน เนี่ยเราได้ของละ เดี๋ยวมาลองกันนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังลองเค้กชีสหน้าไหม้
โอเคลองชิมดูเลยนะ
จ้ะ มาดามไก่เลย
ก็ใช้ได้นะไม่หวานเกินไป ก็นุ่มละมุนลิ้นโอเค
แต่มันหน้าไหม้อะ
หน้าไหม้ก็คือเดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบว่าเค้กแบบใหม่ก็ไม่มีครีม
ทำไมคนทุกวันนี้กินอะไรไม่ไหม้หรอ แต่ก็แปลกไปอยู่นะคะทุกคนเพื่อนๆไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง โอเค เห็นด้วยไม่หวาน เพราะว่าเราเป็นคนกินเค้กไม่หวานโอเคอร่อย อันนี้ราคาเท่าไหร่ เอาไปเจ็ดมาดิเอาไปเจ็ดมาดิ
โอเค ไปเสร็จ น่าจะอยู่ที่89
อันนี้89ใช่ไหม ชีสเค้กหน้าไหม้89 บาท แล้วก็โฮจิชะลาเต้70 บาทนี่ไม่ไกลแล้ว โอเคเลยอันนี้ชอบอันนี้หากินยากนะ
สถานที่แห่งแรกที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ก็คือ Jungle Space Village นั่นเองนะคะ โอ้โห สมคำร่ำลือจริงๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆเลย เพื่อนๆดูสิคะ มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเขามีมุม ทำมุมไว้ให้เราได้ถ่ายรูป วันนั้นเราไปเจอบัณฑิตด้วยนะคะ เป็นช่วงรับปริญญา ก็โอเค แต่ว่าก็พื้นที่มันกว้างไง ก็ไม่ได้แออัดอะไรมากมายนะคะ ก็เดินกันทั้งเดินทั้งชม ทั้งดื่ม ทั้งกินเบเกอรี่กันนะคะ
สมกับที่เข้ามา คุ้มค่าละ
จะรออะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ เก็บรูปเลยค่ะ สนุกมากๆเลยแบบหลายมุมมากๆนะจริงๆยังไม่อยากออกเลยแต่ว่าเราต้องมีภารกิจต่อไปนะคะ ก็เลยต้องจำใจนะ แต่ว่าก็ได้มาหลายรูปเหมือนกันนะ ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีก็ทำให้เราสุขใจได้เหมือนกันนะ ยังไงเพื่อนๆลองไปดูนะจ๊ะ รับรองได้เลยว่า มีความสุขแน่นอนจ้า
เย้ ตอนนี้เราเข้าสู่ พื้นที่ของ จังหวัดนครพนม เป็นสัญลักษณ์เนาะ ต้องหาโอกาสมาครับ สวยอะ ชอบอะไรเก่าๆแบบเนี้ย ตรงนี้ต้องถ่าย เพราะว่าเป็นตึกสวย ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขง
นี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากเลยอะรู้สึกว่า ไม่ได้เลยต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนด้วย มันรีแลกซ์มันชิลมันได้บรรยากาศมันได้ ความรู้สึก ลมเย็นๆแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่อยากจะบอกว่า มีความสุขมากๆในทริปครั้งนี้ อยากให้เพื่อนๆมีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ด้วยกันยังไงอย่าลืมเจียดเวลามาเที่ยวในช่วงนี้กันนะคะ
ว้าวว้าว แม้มาดามไก่กำลังสนุกกับการ เชิญเลยครับบรรยากาศดีมากเป็นยังไงบ้างครับมาดามไก่
อากาศดีมากค่ะ
ไม่ได้ยินพูดดังๆยังไงดียังไงจับผมทำไม
อากาศดีมากได้ feel ก็คือผมมัน feel ก็คือมีความรู้สึกว่าเย็นสบายอย่างเงี้ยเออมันแบบได้อากาศได้ออกซิเจน
มิกจะหลุด ลมแรงมากจนทำให้กางเกงขาดไปเลย
ต้องมานะต้องมาช่วงนี้ต้องมาค่ะต้องมาต้องจัดเลย
ต้องมาใช่ไหม โอ้ คุณเริ่มหนาวแล้วมึงอะ
ใช
เฮ้ยดูม่องไปตรงนั้นเห็นภูเขาด้วยเห็นไหมพี่พล
สวยสวย
เฮ้ยดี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 แสดงว่าตอนกลางคืนเนี่ยอันนี้เป็นอุโมงค์เนาะมาดาม เป็นอุโมงค์
ใช่เป็นอุโมงค์
ไฟเนี่ยคิดว่าตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราอาจจะหยุดถึงตอนกลางคืนป่ะ
ไม่แน่ใจ
ให้มันเป็นไฟ แล้วแบบมันจะสวยมากแต่ตอนนี้หนาวขอใส่เสื้อก่อนแล้วกันนะ ยามลมโชยมาโอเคตอนนี้กำลังอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนก็จะถ่าย คลิปของใครของมัน เห็นไหมเพื่อนเห็นลมปะ ลมแรงลมแรง
เก็บภาพความประทับใจแล้วไปกันต่อเลย
จะบอกว่าตอนนี้ กี่โมงละ ก็คือเป็นเวลาที่เราต้องกินแต่ว่าเรายังหาร้านไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ ก็เลยอยากกินข้าวจี่เอ้ยแล้วมันก็มีจริงๆ ตอนนี้มาดามไก่กำลังลงไปซื้อ แต่ข้าวจี่ใหญ่มาก นะคะ ข้าวจี่ใหญ่มากดูว่าจะขายชิ้นเท่าไหร่คิดว่า20นะ เดี๋ยวลองดู เป็นยังไงแก มีเล็กกับใหญ่เหรอ
ไม่เออฉันซื้อ
ฉันเห็นอันใหญ่ฉันว่าพิซซ่า <laughs> ไหนดูออกมาชม
เนี่ย เอาออกมาชม นี่เลยฉันซื้อมาสองอันเลยแก
ก้อนเท่าไหร่ก้อนเท่าไหร่
ก้อนละ10 บาท
โอ้ก็10 บาทเองเหรอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันใหญ่มากแล้วมันดูน่ากินมากๆเลยอะ
ใหญ่มาก ฉัน ซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองรสชาติอ่ะชิมดิมาดามไก่
อ่ะเดี๋ยวลองชิมนะคะ
ไม่ต้องเก๊กสวยก็ได้เร็วๆ
อ่ะกูไม่เก่ง อืมใช้ได้ไหมนะ
อย่า อย่าเวอร์อย่าเวอร์เอาดีๆอย่าเวอร์อย่าเวอร์เอาดีๆ
ใช้ได้เอาชิมนุกชิมนน ใช้ได้เอาชิมนุกชิมนน
<laughs> ไหนเออแต่มันดูเป็นข้าวจี่โบราณนะ
อืมใช่
เออแต่ฉันชอบว่ะเออฉันชอบ
มันไม่มูลค่า ของเรา
มันใหญ่มากมันใหญ่เท่าหน้าเลย เฮ้ยมันเป็นสิวอะ เฮ้ย มันเป็น ข้าวจี่ที่ต้องการเลยอะมันเหมือนที่เราทำกินอยู่บ้านเลยอะ แล้วเนื้อมัน
ถ้ามันไม่มูลอ่ะมันเป็นข้าวเค็ม
มีเนื้อไข่อยู่ข้างในอะชอบเฮ้ยกูอยากมีแบบนี้อยู่บ้านว่ะ ไปซื้อไข่อีกตั้ง5 ก้อน ได้เลย จริงๆมีกับแกล้มด้วยไหมหรอไม่จริงอ่ะ
แกจะเอาไหมล่ะหมูแดดเดียว
ตับอะไรนี้มีปะ
ไม่มีมีแต่หมูกับเนื้อไม้ปิ้งอ่ะ
ฉันอยากกินอ่ะ
ไม่เอาเลย
ฉันอยากลองหมูแดดเดียว
ได้ลองชิม
เอาตังค์ฉันไปก็ได้
ไม่เป็นไรหน่อยแก
โอ้มาดามใจดีมาดามไก่ไม้เดียวฉันอยากลอง
แกเอากี่ไม้ เออเดี๋ยวลองอ่ะลองเรามาแล้วเราต้องลอง
มันต้องกินคู่กันไง
โอเคโอเค
อ่ะเราลองกันเลยค่ะมาดามไก่เลี้ยงวันนี้
โอเคอ่ะ
ใจดีจังเอามามีอะไรบ้าง
อันนี้ หมู
เออจริงๆกินแบบนี้ก็ฟินไปนะ
ไม้ เออ
อันนี้คือหมูเหรอ
หมูฉันซื้อมาไม้เดียวพอเพราะว่า ลองมาชิมดูเฉย
อร่อยอยู่อร่อยอยู่นะ
ๆไม่เอาเลยเอาเลยเจี๊ยบ
เนื้อนุ่มอยู่นะ เนื้อนุ่มจริง ฉันชอบอีกแล้ว ไม้ละ10 บาทเหรอ
20
20แล้วก็อะไรไข่ปิ้งเหรอ
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ได้อยู่นะทุกคนอันนี้คือข้าง เรียกข้างอะไรวะ ก็ข้างแม่น้ำโขง
เฮ้ยถนนคนเดินอยู่นครพนมถนนคนเดิน
โอเค ไปจบกันแน่นี่คือที่พักของเรานะครับ สิริรีเจนโฮเทล นี่เป็นที่พักของเราในคืนนี้นะจ๊ะ โอ้ อันนี้คือแม่น้ำโขง โรงแรมสิริ รีเจนต์โฮเทล
ไหนมันไม่มีที่
เดี๋ยว
อย่างนี้อะไรนะ
ห้องน้ำใหญ่มาก
Wow.
เฮ้ย
พูดอย่างนี้เลยนะ
แกมีอ่าง
แก
เฮ้ย
โอเค
ได้ลงอ่างวันนี้
ค่ะ
โอ
มีระเบียงด้วยค่ะ
้
จะออกไปไหมคะ
เฮ้ย มีระเบียงโอ้โห
นี่ค่ะเริ่มไหมคะ
หรูหราหมาเห่ามากอ่ะเปิดเลยครับ
โอเคค่ะ
อุ้ยอากาศ
บรรยากาศที่เก๋ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ
หนาวมาก
เฮ้ยไลท์ดีกว่าไลท์ เฮ้ย เอาใบไฟเฮ้ยฉันกลัวความสูง
ฟรีไวไฟฟรีไวไฟ
โอ้โหมันฟิน
ฟรี
อ๋อเดี๋ยวขอไลท์โอเค Good morning Good morning เย้ Good morning ตอนนี้เป็นเวลา 7:09 น.ครับ อยู่ที่15 องศา อุ้ยมือโดนกล้อง โอ้ ก็เย็นกำลังดีเลยโอ้ยสวยมาก เราไปแกล้งเพื่อน คืองานของเรา มาดามไก่ Good morning โอ้ตื่น
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรพอมึงละเมอเปล่าเนี่ย ไหนดูดิ
โอ้ยเจี๊ยบสวยอ่ะ ไม่ขอไทย สวยเจี๊ยบ
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เพื่อน
อย่าร้องไห้สัก
ทำเสียงซะแบบว่า มาถ่ายรูปเลยเมืองตื่นเลย9 โมงแล้วเอ้ย7 โมงแล้ว
วันนี้เรากินอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ ก็อยู่หาหาเนาะ
ใช่
หาหาที่ไหนอยู่ไหนอันนี้ เครื่อง
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วไปเลยจบนี่ไง Your selection enjoy ได้มอคค่าหนึ่งแก้วต่อไปของฉันจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกครับ ง่ายดีแค่จิ้ม ที่เราก็จะได้เครื่องดื่มมา เฮ้ยดูอาหารเช้าก่อน เอาเลยค่ะมาดาม นี่ข้าวต้มหมูเป็นอะไรที่เราชอบหากินยากแบบนี้ แต่ที่นี่อาหารอร่อยนะคะ ที่มันตกลงมันอาหารเช้าหรือว่าเป็น บุฟเฟ่ต์หลังมาน้ำพริกกะปิดูดิคือดี เฮ้ยที่สำคัญ มีสลัด ไม่เป็นไรมาดามตักของมาดามไปเลย
นี่แต่น้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว พี่จะจัดการเองเฮ้ยมีไข่กระทะ
อ๋อมีข้าวเปียกเส้นด้วย
เฮ้ยมีความเป็น อันนี้ของใครไข่กระทะของใคร
ไม่เจ็บนี่ค่ะต้องหานะ
มึงจะเรียกอะไรก็เรียกสักอย่างไม่เป็นไร
สับสนในความรู้สึก
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้คือก๋วยจั๊บใช่ไหมคะ เขาเกือบพูดว่าก๋วยจั๊บอุบลแล้วตะกี้อันนี้มันนครพนม อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวดูอาหารเฮ้ยอาหารดีอ่ะพะโล้มีแต่ของที่เราชอบทั้งนั้นเลย คือหน้าตาดี คืออาหารหน้าตาดีนะ เฮ้ยนี่ปลาท่องโก โอเค ขนมปัง นี่แล้วก็กาแฟ โอเคขอกินก่อนแล้วกันนะ
โอเค รับพลังงานตอนเช้าแล้วเราไปเที่ยวกันต่อเลยจ้า
นี่อยากจะขอชื่นชมว่าคือเราเคยมาแหละแต่ว่ามันนานมาแล้วแต่ว่าตอนนี้กลับมาก็คือในแต่ละล็อกละล็อกอะที่มันเดินไปแล้วเห็น แม่น้ำเนี่ย เขาก็จะทำแบบเป็นมุมให้เรามาถ่ายรูปได้นะคะ เนี่ย คือดีงามคือที่เป็นบล็อกแบบนี้ประมาณ3บล็อกเนาะไก่เนาะ
ใช่ใช่สวยโอเคดีงาม
เนี่ย เราก็เก็บภาพ ความประทับใจกาลครั้งหนึ่งนครพนม อันนี้เห็นไหม คือถ้ามาช่วงนี้จะดีเนาะแบบเหมือนทั้งวิวเฮ้ยดูนกนู่นเห็นไหมน่ะ
อากาศดีอ่ะ
เฮ้ยดูนกมันมีฝูง
อากาศ
มาดามไก่คะเรากำลังจะไปที่ไหนคะ ชูก้าอะไร ชูก้านะอะไรชูก้าเนะเฮ้ยแต่ร้านแบบมาเข้า ชูก้าอะไรก็ช่างเถอะเฮ้ยแต่ ไปคือตอนนี้เรากำลังมาที่นี่เป็นร้าน น่ารักเฮ้ยดีไปเลยไปสั่งอ๋อนี่ไงเป็นอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยอันนี้มันโคตรเฮ้ยมันโคตรเลยเฮ้ยโทษนะ
ร้านชูก้าเนะนะ เป็นร้านขนมปังครั้งแรกที่เราเห็นเลยนะ ขนมปังปิ้งอ่ะ คือเราอยากกินเพราะว่ามันเป็นอากาศมันเย็นเนาะ แต่พอเข้าไปก็หัวใจสลาย เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีขนมปังแล้ว ก็เลยอดเลย อดกินเลยนะ เอาไว้โอกาสหน้าครั้งหน้านะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสจะแวะไปชิม
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะใช่ปะ โอเคสาขา2แต่ไม่รู้สาขา1อยู่ที่ไหนนะ โอเคร้านนี้เป็นร้านที่ถูกรีวิวใน YouTube เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าน่าสนใจขนาดไหนตามมาเลย อันแรกที่เห็นก็คือตัวนี้ เป็น premium product ก็คือเป็นเหมือนร้านที่ได้มาตรฐานของจังหวัดนครพนม โอเคเราตามกันไปเลย ร้านมีความอะไร เห็นไปแต่นี้กูก็มีอารมณ์แล้ว
อารมณ์อะไรอ่ะ
อารมณ์เหมือนน่ากลัว
<laughs>
นี่มันเป็นร้านในยุค90กูว่า
เออเรามา
เขาเปิดเพลงอย่าไปถ่ายคน
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ถ่ายรูป ฮัลโหลขอเพลงหน่อยครับ <laughs> เออดีเก็บรายละเอียดเยอะดีอุ้ยนั่งลงด้วย มีความหลากหลายอุ้ยมีโซนขนมในตำนานแนะนำเป็น อะไรนะส้มตำมาม่าเนื้อลายตอนนี้เราเลือกอาหารกันคือเมนูอาหารเยอะจริงๆหลากหลายมากเข้ามาที่นี่แต่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะสั่งส้มตำกัน ตำลาวธรรมดาได้กิน เผ็ดน้อย เดี๋ยวดีดูดีมี เมี่ยงปลาด้วยนี่ไง เฮ้ยแค่เห็นเมนูเดี๋ยวแค่นี้ก่อน แค่เห็นเมนูน้ำลายก็แตกนะ ปลาส้มด้วยอ่ะคือแต่ถ้าเป็นคออีสานจะชอบเนาะคอแซ่บอ่ะโฆษณาขายอย่าง แล้วกี่กรอบถึงจะไหน เดี๋ยวต้องรู้ กินเขาเป็นแล้วแซ่บเนาะแซ่บอยู่เอามาถุงนึงน้องบอลถ้าแซ่บหลายกินเพิ่ม20 บาท ไก่จ่ายได้20 บาท ถ่ายคลิปไปลงโทรทัศน์เบิ่งเด้อ อยากจะให้หน่อยจะ แสดงความอยากให้ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ อ๋ออันนี้ก็มีควันไม่แต่ชามใหญ่อยู่นะ โอเคอุ้ยมีผ้าคีริ้วมาด้วย ผ้าคีริ้ว เป็นเนื้อสดนะจ๊ะ คือจริงๆมีทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะในที่ถามเขา แต่ว่าเราคิดว่าเนื้อน่าจะเป็น signature น่าจะเป็น ไฮไลท์ของเขานะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
เป็นอาหารที่ขาดไม่ได้
เนื้อก็
อีสานอาจจะแบบจัดจ้านเพราะเราสั่งไม่เผ็ด
กลางๆแต่ว่าโอเค เดี๋ยวกลับไปดู ต้องตักอะไรกัน
ตำปูปลาร้า ได้เหรอแล้วเรา
เอาดีเอาดีเอาดี
อร่อย
ไม่กรอบ
เป็นมะกอกเทศ
ใช่ตู้เย็น เอาเหรอ
ใช่วัตถุดิบในการทำส้มตำเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวลอง
เนี้ยกินเผ็ด
อืม
เอาต่อ
อร่อยจริงไม่ได้ไว้
อร่อย
ตามระเบียบจ้ะพอเราอิ่มแล้วเราก็เก็บภาพความประทับใจไว้เป็นความทรงจำ
อะไรขายดี
เป็นลาเต้ค่ะลาเต้ของเราจะไม่ปรุงหวานเลยจะเป็นนมสดกับช็อตกาแฟ
ลาเต้ ถ้างั้นก็เชื่อน้องเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นลาเต้
เป็นลาเต้นะคะ
ครับอันนี้เครื่องนี้มีสรรพคุณอะไรนะ
อะไรนะคะ
เครื่องนี้เป็นสรรพคุณอะไรนะ
ได้ค่ะรีวิวเครื่องหน่อยค่ะ
พอดีพี่ดูรีวิวใน
สลิมอะไรนะสลิมจัง
มันเป็นเครื่องที่ มีไม่กี่เครื่องในประเทศไทยใช่ไหม
มีอยู่แค่สอง
เออ มีแค่สองเครื่องใน
ว่า
ยังไม่จบนะไปเที่ยวต่อเลย
ประเทศไทยด้วยโอเคเราได้มาแล้ว ลาเต้ไม่มีน้ำตาลสดนมสด เขาบอกว่าของเขาอะ ลาเต้ขึ้นชื่อ จริงๆต้องคน กาแฟหอม ใช่หรือเปล่าวะ ทำไมทางเข้ามัน ดูแบบอเมซอนมากๆเลย โอ้ยมีเพื่อนร่วมทางดีใจโอ้นั่นไงเลยโหมึงละเมอเปล่าเนี่ย ไหนดูดิ มันได้อะไรวะเนี่ย
จบแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะจ๊ะ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปด้วยกันนะจ๊ะ ครั้งหน้าเป็นที่ไหนกินนอนเที่ยวที่เดียวจบ กดติดตามช่องไว้จะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ See you again จบแล้วนะคะสำหรับการกินนอนเที่ยวที่เดียวจบที่นครพนมขอบคุณมากสำหรับการชมจนจบคลิปเลย เป็นคลิปแรกที่เราทำ กันยาวที่สุดเลยตั้งแต่ทำคลิปมา ถ้าชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ แล้วเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก